มาปลูกต้นอ่อนทานตะวันกันนะคะ เรามีเมล็ด อันนี้คือต้นทานตะวัน เมล็ดของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้สวยนะ อันนี้ผักบุ้ง เมล็ดผักบุ้งเนาะมันจะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ไครวาเระคือเมล็ดไชเท้านี่เองนะคะ เมล็ดไชเท้ามันจะเล็กหน่อย วิธีการปลูกนะคะ เราต้องแช่เมล็ดก่อนนะคะ 8 ถึง 10 ชั่วโมงเนาะ วันนี้ปลูกไม่เยอะเอาหนึ่งถ้วยนี้ก่อนพอเพราะว่าที่ปลูกเราไม่เยอะไม่ใหญ่ แล้วก็ผักบุ้งมันสองอย่างผักบุ้งแช่น้ำเนาะแค่นี้แหละแช่น้ำเสร็จแล้วตอนเย็นค่อยมาปลูกกัน ที่เราแช่มาแล้วนะคะ อันนี้เมล็ดทานตะวันเนาะ
ใช่
แช่1 วันแล้วก็เอาใส่ตะกร้าอีก1 คืนมันจะงอกออกมาเห็นไหมมันจะมีรากงอกออกมา
เนี่ยจะมีสีขาวๆนะค่ะ
<laughs> มันจะมีงอกรากออกมานิดนึง
นี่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 
แล้วเราก็มาโรยใส่ดินเนาะนี่เราทำหนูอย่าไปลูบมันสิโรยนะคะโรยเมล็ดทานตะวันโรย